พวกมึงเคยคิดกันปะว่าทำไมเกมฟรีหลาย ๆ เกมที่มึงเคยเล่นกันอะถึงทำรายได้แบบสุดพลัง แถมยังดูดตังในกระเป๋ามึงไปได้มากกว่าเกมที่มึงต้องซื้อเล่นด้วยซ้ำและหลาย ๆ เกมแม่งก็ยังทำรายได้ไปมากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งแม่งเยอะ เยอะมากจริง ๆ ถ้ามึงอยากรู้ว่าเกมพวกนี้มีวิธีดึงตังออกจากกระเป๋ามึงยังไงบ้าง ไปดมกันครับ และก่อนจะไปดมกันต่อ กูต้องขอกราบเรียนพวกมึงเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะ ว่าคลิปนี้มีคำหยาบคายค่อนข้างเยอะ ใครที่ยังอายุไม่ถึง สิบแปด ปี มึงรีบไปเอาพ่อหรือญาติผู้ใหญ่ของมึงมานั่งดูด้วยกันเลยนะ และอีกอย่างกูไม่ได้เป็น marketing นักวิเคราะห์การตลาด หรือผู้เชี่ยวชาญอะไรทั้งนั้น กูเป็นแค่เด็กติดเกมคนหนึ่ง สองคนที่สนใจและคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนรู้เอาไว้ก็ไม่เสียหาย ส่วนถ้าเรื่องนี้มึงรู้แล้ว ก็ถือว่าฟังเพลินๆตอนขี้แล้วกัน พี่คนนี้เขาบอกมา ผมยินดีที่จะขี้เป็นเพื่อนคุณ ไปต่อ ในวิชาการตลาดมันจะมี basic ของการตลาดที่เรียกว่า สี่ พี ไม่ไม่มึงมึงหยุดเลยสัส สี่ พี ที่ว่าคือ price place product แล้วก็ promotion หรือที่ถูกเรียกว่า marketing mix คือส่วนผสมทางการตลาดที่จะทำให้การวิเคราะห์ตลาดทำได้ตรงประเด็นตรงจุดมากขึ้น นักการตลาดหรือเจ้าของธุรกิจจะได้สร้างกลยุทธ์ให้ธุรกิจเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง อ้าว งง งงดีสัสพอดีตอนอนุบาลสามกูเรียนการตลาดมานิดหน่อย คือไอ้ สี่ พี เนี่ยแม่งเป็นพื้นฐานการตลาดที่ถูกสอนตามๆกันมาอย่างยาวนาน และถึงแม้มันจะเป็นพื้นฐานมากๆ แบบว่า Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่เอาเข้าจริงๆในโลกนี้มันมีสินค้าและบริการน้อยมากๆ ที่ทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และไอ้เกม Free to Play ที่พวกมึงเล่นกันอยู่เนี่ย แม่งคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ที่สามารถบรรลุ โฟร์ พี ได้อย่างอรหันต์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เวลามึงเล่นเกมสักเกมหนึ่งแล้วมึงไปติดที่ด่านบอสเล่นยังไงแม่งก็ไม่ชนะใช่ปะไม่ใช่พวกมึงกากนะ ก็ก็อาจจะเกี่ยว แต่จริงๆ แล้วเกมมันถูกสร้างขึ้นมาให้มันยากตั้งแต่แรก เพื่อจะขายโปรโมชั่น แพ็คคนกากกับราคาที่ถูกเหลือเชื่อ ในเวลาที่มึงกำลังหัวร้อน ด้วยไอเทมที่จะทำให้มึงผ่านบอสแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์ลูกสุลต่าน อันนี้แค่ basic นะ คือบริษัทเกมพวกนี้มันรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าโอกาสที่จะทำให้ผู้เล่นจ่ายเงินกับเกม มันแปรผันตรงตามระยะเวลาที่ผู้เล่นใช้กับเกมเกมนั้น หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือยิ่งพวกไอเด็กมึงร้องอ่ะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือยิ่งพวกมึงเล่นเกมของพวกเขามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีโอกาสทำให้พวกมึงเสียตังค์กับเกมมากขึ้นเท่านั้น บริษัทพวกนี้แม่งก็เลยสร้างกับดัก ฝังระบบที่หลากหลาย แฝงเข้าไปในหลักจิตวิทยาบางอย่าง ให้มึงจมอยู่กับเกมได้ตลอด ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆก็อย่างเช่นระบบ Daily Login ที่พยายามให้พวกมึงล็อกอินเข้ามาเล่นเกมทุกวันแลกกับของรางวัลหรือไอเทม Exclusive สุดเทพ อันนี้ก็คือการใช้หลัก FOMO หรือ Fear of Missing Out สมมุติว่าเราต้องล็อกอินติดต่อกันทั้งหมด เจ็ด วันถึงจะได้ไอเทมสุดเทพใช่ป่ะ แล้วมึงเสือกพลาดไปวันหนึ่งเพราะมึงติดเกมอื่น หรือเพราะอะไรก็แล้วแต่ มึงก็ต้องมาเสียเวลานับหนึ่งใหม่ตั้งแต่เริ่ม ซึ่งถ้ามึงพลาดกลางอีเวนต์กูก็ดีใจด้วย มึงตกรอบชัวร์ๆเพราะอีเวนต์นี้แม่งจัดแค่ สิบ วัน สมองมึงก็จะเริ่มคิดหาทางออกละ ว่าทำยังไงให้มึงที่ไม่มีความรับผิดชอบแม้แต่จะล็อกอินวันละครั้ง ได้มีของ Exclusive ใช้เหมือนชาวบ้าน และเกมมันก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยในเวลาที่มึงคับขัน อย่างกับฮีโร่ฟ้าประทาน มอบพลังอันแสนหอมหวาน หลอกล่อให้มึงเข้าสู่dark side หรืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือระบบ Battle Pass ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกัน ระบบนี้เกิดขึ้นครั้งแรกจากเกมหมาขาประจำอย่าง Dota ทู ในปี สองพัน สิบสาม คือไอการที่มึงซื้อ Battle Pass เนี่ยมันคล้ายๆการซื้อตั๋วหนัง แล้วมึงเพิ่งดูไป สามสิบ นาที หนังแม่งเหี้ยชิบหาย โคตรเสียเวลา แต่มึงก็ทนดูจนจบ เพราะเสียดายตังค์ทำนองเดียวกันมึงซื้อ pass มา แต่มึงก็ไม่ได้อยากจะเล่นแม่งทุกวันใช่ปะมึงก็ต้องฝืนทนเล่นจนครบ เพราะมึงเสียดายตังค์ที่มึงจ่ายไป สถานการณ์แบบนี้เรียกว่า sunk cost fallacy หรือการเสียดายกับทุนที่มึงได้จ่ายไป แต่ถ้ามึงอ่อนแอยอมแพ้ต่อโชคชะตา เล่นไม่ครบตาม pass เกมมันก็พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วย โดยการชวนมึงเข้า dark side อีกเช่นกัน ทีนี้ถ้ามึงลองสังเกตจากสองตัวอย่างที่กูพูดไปก่อนหน้า มึงจะเห็นได้ว่า คือการที่เกมมันทำระบบพวกนี้ขึ้นมา จุดประสงค์ของมันก็คือการทำให้มึงติด โดยการหาเหตุผลให้มึงเข้ามาเล่นบ่อยๆ พอมึงเข้ามาเล่นบ่อยๆ มึงก็จะเจอกับปัญหา พอมึงรู้สึกขัดใจกับปัญหาเสร็จ แม่งก็จะขาย solution ให้มึง masterpiece สัสๆแม่งแทบจะไม่มีโมเดลธุรกิจไหนในโลกที่แม่งครบจบในตัวเดียวแบบนี้อีกละ จริงๆ มันก็ยังมีระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะขาย solution ให้มึงอยู่อีกนะ อย่างระบบ Energy หรือ Time Gating จำกัดการฟาร์ม หรือจำกัดชั่วโมงการเล่นต่อวันเพื่อไม่ให้ progression ของเกมดำเนินเร็วเกินไป และถ้ามึงอยากไปเร็วๆอ่ะ เติม ระบบ crafting หรือ building ที่กินเวลาโคตรนาน จะ craft ของสร้างบ้านสักทีแม่งกินเวลาไปแล้ว สิบสอง ชั่วโมง และถ้ามึงขี้เกียจรออ่ะ เติม ระบบกาชาที่ราคาแพงชิบหาย สายฟรีก็ซื้อได้ แต่มึงต้องฟาร์มครึ่งค่อนชีวิตเพื่อเปิดกาชาสักหนึ่งการันตี และถ้ามึงอยากเปิดเยอะๆอ่ะ เติม ระบบ Inventory ที่มีจำกัด กูโคตรจะเกลียดระบบเชี่ยนี่เลย และส่วนใหญ่แม่งจะสวนทางกับของในเกม ที่แม่ง drop เยอะจนกูคิดว่าเกมแม่ง bug แค่กูจะเก็บของกูยังต้องเติมเลยไอ้เหี้ยและอีกหนึ่งระบบที่มีประสิทธิภาพสูงและน่ากลัวที่สุดในเวลาเดียวกัน Gambling Mechanic หรือระบบการพนัน สมัยเด็กๆพวกมึงน่าจะเคยได้ยินกันมาตลอด ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยได้ วาทกรรมนี้กูว่ามันถูกครึ่งไม่ถูกครึ่ง เพราะคนที่แม่งรวยจากการพนันจริงๆ แม่งก็มีไง ผู้ที่เล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพแม่งก็เยอะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าการพนันมันมีโทษ กับคนที่ไม่เข้าใจเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเวลาที่เล่นการพนัน และถ้ามึงหลับหูหลับตาเล่น กูบอกเลยว่าแม่งออกฤทธิ์เหมือนยาเสพติดแน่นอน ซึ่งประเด็นต่อไปคือการพนันในเกมที่ถูกเรียกว่ากาชาครับ หลายคนคงจะเข้าใจกันว่ากาชาปองหรือกาชาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่ผิดนะ แต่มันก็ไม่ถูกสักทีเดียว เพราะว่ากาชาจริงๆแล้วมันมีต้นกำเนิดมาจากทางฝั่งตะวันตกในประเทศอเมริกา ที่มีตู้หยอดเหรียญขายหมากฝรั่ง หรือขายโปสการ์ดในสถานีรถไฟ หรือตามถนนในเมืองนิวยอร์กกับที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งไอ้เครื่องพวกนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้ละ ต่อมาประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในประเทศญี่ปุ่น หลังจากผ่านมาได้ แปดสิบ ปี มนุษยชาติก็เริ่มคิดได้ว่า เฮ้ย แม่งสามารถใส่อย่างอื่นที่แม่งไม่ใช่หมากฝรั่งกับโปสการ์ดได้ด้วยนี่หว่า แม่งสามารถใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมากฝรั่งได้ด้วยนี่หว่า แล้วก็ตูม ตู้กาชาปองเครื่องแรก คือกูกูหารูปไม่เจอน่าจะประมาณนี้แหละ และไอ้ที่ถูกเรียกว่ากาชาหรือกาชาปองเนี่ย มันมาจากเสียง เสียงเวลามึงหมุนเครื่องจักรแกรกๆนั่นแหละ คนญี่ปุ่นเขาได้ยินว่ากาชะกาชะ แล้วพอลูกบอลตกลงมาดังตุ๊บ คนญี่ปุ่นเขาได้ยินว่าพ่อง เขาก็เลยเรียกไอ้เครื่องนี้ว่ากาชาปอง ลองนึกสภาพว่าคนไทยเป็นคนคิด ชื่อแม่งน่าจะแบบ ไอ้เฮียโง่ยิบหายต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดสิ่งที่เรียกว่ากาชาปอง Revolution หรือการปฏิวัติกาชาปอง โดยบริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่อย่างบันไดทำการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากาชาปองไป และหลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่พวกมึงน่าจะพอเดากันออก กาชาปองที่ผสานพลังเข้ากับตัวละครอนิเมะหรือมังงะที่พวกมึงชอบ มีเหรอแม่งจะไม่ปัง แม่งดังยิ่งกว่าพลุแตก ยิ่งกว่าเกม Vampire Survivor ที่กูทำคลิปที่แล้วอีก ใครยังไม่ได้ดมมึงไปดมกันนะ ฝากกดไลค์ให้กูด้วย และเพราะกาชาแม่งดัง แม่งบูมจนฉุดไม่อยู่เนี่ยแหละ มันก็เลยเข้ามามีบทบาทในธุรกิจเกมออนไลน์ หรือเกมมือถือที่พวกมึงเล่นกันน่ะ ซึ่งมันจะมีอยู่ระบบหนึ่งที่เรียกว่าคอมปุกาชา หรือ Complete Gacha ในภาษาอังกฤษ คือระบบที่จะให้รางวัลใหญ่ แบบว่าเก่งเจ๋ง double เทพ โดยมีเงื่อนไขว่ามึงต้องเก็บเซตกาชาให้ครบ ก็ดูปกติใช่ แต่แม่งนั้นได้ผลดีเกินคาด จนเคยมีกรณีที่ผู้เล่นคนหนึ่งใช้เงินไปมากกว่า เจ็ดแสน เยน เพื่อสุ่มของให้ครบเซต แต่แม่งก็ไม่ได้สักที จนรัฐบาลญี่ปุ่นออกมา take action ก็คือแบนระบบกอมปุกาชาทิ้งแม่งเลย หรือว่าถ้าขยับเข้ามาใกล้ปัจจุบันอีกหน่อย สักปี สองพันสิบเจ็ด ทาง Apple ก็เคยประกาศข้อตกลงสำหรับแอป หรือเกมอะไรก็ตามที่จะลงใน iOS ว่าถ้ามึงมี loot box หรือระบบกาชา มึงต้องแจ้งเหลให้ทุกคนทราบโดยทั่วกัน ไม่งั้นก็ลาก่อน ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะมันเป็นข้อสนับสนุนให้กับคำพูดก่อนหน้าของกู ที่ว่าระบบนี้แม่งน่ากลัวจริงๆ กูไม่ได้คิดไปเอง เพราะทั่วโลกเองก็จับตามองและเฝ้าระวังพลังนี้อยู่ รวมถึงสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อมายับยั้งพลังแห่งกาชาไว้ ไม่งั้นเด็ก เยาวชน คนทำงาน แม่กู หรือพ่อแม่งก็จะติดกับดักให้กับระบบนี้กันหมด และกาชามันมีอะไรดี พวกมึงถึงติดกันงอมแงม เกลือกาชามันอูมามิกว่าเกลือแกงที่บ้านมึงหรือว่าอะไร คืองี้ มึงต้องเข้าใจก่อนว่าการเสี่ยงโชคกับการพนันแม่งมีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียว คือการเสี่ยงโชค มึงต้องซื้อสินค้า และได้สินค้าจริงๆ ถึงแม้ว่ามึงจะไม่ชอบสินค้าแม่งก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น กล่องสุ่ม iPhone เสี่ยงโชค ซองการ์ดโปเกมอน เสี่ยงโชค ฉลากออมสิน เสี่ยงโชค หวย การพนัน แค่แม่งถูกกฎหมาย พอ get ใช่ป่ะ กาชามันเลยนะว่าเป็นการเสี่ยงโชคที่ไม่เข้าข่ายว่าผิดกฎหมาย เพราะมึงได้สินค้า เป็นไอเทมในเกม หรือตัวละคร หรืออะไรก็แล้วแต่ มันคล้ายๆกับการพนันมากๆ ส่วนเหตุผลที่ทำให้มึงติดกัญชากันงอมแงม ก็เพราะว่าในยุครัฐบาลลุงตู่เขาประกาศกัญชาเสรี พวกมึงก็เลยชากาชาเพื่อน เพื่อน กาชา ส่วนเหตุผลที่ทำให้พวกมึงติดกาชากันงอมแงม ก็เพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้ติด ผู้เล่นส่วนใหญ่กดสิบโลไปไม่ใช่เพราะมันอยากได้ตัวหน้าตู้กันหรอก ก็อาจจะใช่ แต่หลักๆ เป็นเพราะพวกมึงอ่อนแอพ่ายแพ้ให้กับความสนุก ความตื่นเต้นจากการที่ได้ลุ้น ว่ากูจะได้ตัวดีๆเหมือนชาวบ้านเขามั่งหรือเปล่า แล้วก็เสียใจด้วย มึงไม่ได้ แต่มันจะไม่จบอยู่แค่ตรงนั้นไง พอมึงไม่ได้ใช่ปะมึงก็จะกดอีกสิบโล ซึ่งโอกาสที่จะได้ของเทพๆบางทีแม่งน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ แล้วมึงก็จะใช้เหตุผลโง่ๆเข้าข้างตัวเองของมึงที่ว่า ครั้งนี้กูได้แน่นอน แล้วเป็นไง เค็มไงฮีแล้วมึงรู้ปะว่าทำไมมึงถึงชอบเข้าข้างตัวเองกันว่าต้องมีสักวันที่เป็นของกู เหตุผลหลักๆก็คือแม่งมีคนเคยได้ และแม่งโพสต์เอิดกันเต็มเฟซเต็มโซเชียลมีเดีย ซึ่งในการที่คนมันไปโพสต์อวดกาชากันเนี่ยแม่งก็คือหนึ่งในการตลาดที่ยุคดิจิตอลปัจจุบันเปิดทางให้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปัจจุบันทุกคนมี
สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ย
Facebook ทุกคนเล่น ไอ จี ยกเว้นไอ้เหี้ยเนี่ยและการที่เกมมันเอาสินค้าหรือไอเทม exclusive เทพๆราคาแพงๆมาวางขายเป็นกาชาราคาถูก มันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เช่น แทนที่กูจะขายไอเทมสุดเจ๋งๆ double เทพในราคา สามพัน บาทใช่ป่ะ พวกมึงก็จะคิดว่าไอ้เหี้ยมึงปล้นกูจะชัดกูไม่ซื้อมึงหลอกไอ้ควายกับกันถ้าเกิดกูขายกาชา roll ละ สามสิบ เพชรด้วย rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มโปรสิบแถมหนึ่งให้ด้วยอะมึงก็จะสบายใจกว่าการที่จ่ายหน่อๆ สามพัน ทั้งที่แม่งมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่มึงจะดวงซวยกดไปเกินราคาสินค้าจริง แล้วมึงยังไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นตัวเกมพวกนี้ยังมีสกุลเงินที่หลากหลาย มึงต้องเอาเพชรนี้ไปซื้อเพชรโน้น เอาไอ้นู่นไปซื้อไอ้นี่ เพื่อมาเปิดไอ้นั่น เยอะชิบหาย เทคนิคนี้มีชื่อ เทคนิคนี้มีชื่อว่า currency distancing หรือการทำให้ตัวผู้เล่นห่างไกลจากสกุลเงินจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และมันจะทำให้ยุ่งยากไปทำไมวะคำตอบก็คือ ถ้าเราใช้เงินจริงในการจ่ายทุกครั้งที่ซื้อไอเทม เปิดกาชา ตีบวก หรือตีหัวพ่อ มึงนึกภาพตามนะ ถ้ามึงรู้ว่ามึงจะเสียแบงค์เขียวทุกครั้งที่มึงตีบวก มึงจะยังกล้ากดมันอยู่ปะ ก็ไม่ ยกเว้นแต่ว่าบ้านมึงจะขายน้ำมัน ไม่ก็ขายยาบ้า ขายยาสามัญประจำบ้านเท่านั้นแหละ ที่จะกดแบบไม่สนเงินในบัญชีตัวเองได้อะนอกจากการที่มันมีหลายสกุลเงินหลาย currency ให้มึงใช้งานแล้ว แม่งก็ยังวางกับดักซ้อนเอาไว้อีกขั้น ด้วยราคาที่ตั้งใจวางมาให้ใช้แล้วเหลือเศษ ตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือกาชาในเกม Diablo Immortal ที่แม่งเปิดครั้งละหกสิบเพชร มึงเติมอันนี้ มึงขาดห้าเพชร ถ้ามึงเติมอันนี้ มึงขาดสิบเพชร แต่ถ้ามึงเติมอันนี้ มึงจะกดได้สิบ roll พอดี แล้วมึงก็เหลือห้าสิบเพชร ส่วนถ้ามึงเติมแพ็คแรก กูว่าสมองมึงมีปัญหา และแพ็คใหญ่สุด หลายๆคนจะเข้าใจว่ามันทำมาเพื่อขายสุลต่าน ถูกต้องแล้วครับ เพราะในสังคมคนเรามีหลายระดับ ผู้เล่นในเกมก็เช่นกัน มีตั้งแต่สายฟรี ดักดานเล่นด้วยอีโก้ว่ากูจะไม่เติมเงินเด็ดขาด เช่นกู ก็ก็ไม่หรอกเฮียบางทีกูก็เติม ยันเติมหลักล้านแบบพี่คนนี้ ซึ่งคนแบบพี่คนนี้จะถูกเรียกว่าวาฬ ในฐานะคนที่เติมเกมด้วยหลักการที่ว่า ถ้าตัวละครมึงยังไม่ตีแรง แสดงว่ามึงยังเติมไม่พอ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ก็มีการแบ่งระดับแบบนี้อยู่ให้เห็นกันชัดๆ หนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจการบิน ที่มีการแบ่งระดับ Economy Class Business Class แล้วก็ First Class ที่มีจุดหมายปลายทางเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ service และคุณภาพชีวิตที่มากขึ้น ตามจำนวนเงินที่มึงจ่าย อ้างอิงจากหลักการของพาเรโต หรือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ กูว่ามึงน่าจะเคยได้ยินกันนะ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ อะ ไม่ไม่เคยอ่ะ ที่ถึงแม้ที่นั่งระดับ Economy จะมีที่นั่งเยอะกว่านับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งทั้งหมด แต่รายได้ของสายการบินพวกนี้จะมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น First Class เป็นหลัก ตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้เป๊ะนะ ผู้สมมุติ แต่หลักการมันประมาณนี้แหละ ธุรกิจเกมก็เช่นกัน ผู้เล่นสายฟรีหรือพวกที่จ่ายน้อยๆ ก็ยังสามารถหายใจร่วมกับพวกสุลต่านลูก จี เอ็ม ได้เช่นกัน แล้วบริษัทเกมพวกนี้จะ keep relationship ดีๆกับวาฬเหล่านี้ ให้อยู่เติมเกมของพวกเขาต่อยังไง วิธีง่ายๆก็คือทำให้เห็นความต่างชัดๆ ระหว่างคนเติมกับคนที่ไม่เติม โดยใครที่เติมเยอะๆ โลกมันก็จะช้าตามมันก็จะเยิ้มเยอะ คนที่เติมเยอะ ตัวละครก็จะเทพ และเกมก็จะจัดระบบ พี วี พี หรือคอนเทนต์อะไรก็ได้ ที่เกิดการแข่งขันระหว่างผู้เล่นด้วยกัน รวมถึงการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้เหล่าวาฬทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่ภัตตาหาร ที่อะไร รวมถึงการมอบคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการไม่มีโฆษณาคั่น ฟาร์มหาของง่ายกว่า ได้ของเยอะกว่า ในขณะที่ชนชั้น economy อย่างมึง และกูต้องทนดักดานฟาร์มกันหลังขดหลังแข็ง เพื่อที่จะได้ของเทพๆสักชิ้น แล้วก็เดินลงสนามอย่างภาคภูมิใจ ยืดอกอย่างกล้าหาญเพื่อไปเป็นเหยื่อให้กับพวก first class ที่ของฟูทั้งตัว กระทืบมึงเล่นเป็นผักเป็นปลาเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแต่จุด peak มันอยู่ที่ว่า ถ้าเหยื่อแสนอร่อยของเหล่าวาฬพวกเนี้ยเลิกเล่นกันไปหมด วาฬเหล่านั้นก็คงหมดสนุกแล้วก็เลิกเล่นตามกันไปด้วยใช่ปะเกมพวกนี้จึงจำเป็นต้อง balance ระหว่างการ keep relationship ที่ดีกับเหล่าวาฬและผู้เล่นตัวเล็กๆให้ได้ มันก็เลยมีทั้งแพ็คเล็ก แพ็คใหญ่ อีเวนต์แจกของรวมถึงการ balancing ตัวเกม ให้พอจะมีความเป็นไปได้สำหรับสายฟรีอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าจะผ่านหายากๆทีนึงมึงต้องเติมลูกเดียว มึงสามารถผ่านได้ด้วยความมุมานะอุตสาหะของมึง ความเก่งของมึงก็ได้ ทีนี้เกมของพวกเขาก็ไร้ข้อกังขาในการเป็นเกม free to play ที่จะมาถลุงตังค์พวกมึงให้หมดตูด เหมือนเวลามึงเดินเข้าเซเว่นด้วยความคิดที่ว่าหาอะไรกินนิดหน่อยละกัน แล้วมึงก็เดินออกมาพร้อมขนมเต็มมือ ข้าวอีกหนึ่งกล่อง น้ำอัดเบาหวานอีกสองกระป๋อง เบ็ดเสร็จ ไหนนิดหน่อยมึง นิดหน่อยสิ่งเดียวที่เหลืออยู่มีแค่เงินในกระเป๋าของมึงเท่านั้นแหละไอ้ควายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่ามึงขาดสิ่งที่เรียกว่าสติ ตื่นรู้ ความยับยั้งชั่งใจ ไอสัตว์กูจะกลายเป็นจานแดงไปละ ชีวิตมึงทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่จะในเกมหรือนอกเกม อะไรก็ช่าง ขอแค่มึงมีสติ รู้ตัว และคิดให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจอะไรทุกครั้ง กูมีเพื่อนคนหนึ่งที่แม่งคิด ถี่ถ้วนกับแทบจะทุกก้าวที่แม่งเดินในหมากชีวิต ไม่ว่าโลกแม่งจะโยนเรื่องเลวระยำขนาดไหนเข้ามา แม่งก็มีแผน B รับมืออยู่เสมอ ล่าสุดแม่งเพิ่งเรียนจบทำงานปลีกตัวออกจากครอบครัวแท้ๆของตัวเอง มาอยู่ด้วยตัวคนเดียว ดูแลตัวเองได้ ชีวิตดี มีเงินเก็บ คือแม่งเก่งมากๆ แต่สุดท้ายเงินเก็บเกือบครึ่งแม่งก็หายไป เพราะไอสัตว์แม่งติดกาชา มึงคิดดูเอาแล้วกันกาชาแม่งน่ากลัวขนาดไหนไอ้เหี้ยฟังมาถึงตรงนี้ ใครที่จับใจความได้ว่ากูห้ามมึงเติม ห้ามมึงเล่นเกมกาชา ไอ้ควายคือกูไม่ได้ห้าม แค่อยากให้พวกมึงเติมอย่างมีสติ ไม่ลำบากเงินในกระเป๋าตัวมึงเอง หรือลำบากแม่มึง และที่สำคัญคือรู้เท่าทันเกม ที่แม่งมีเทคนิคจะล่อลวงทะลวงตูดมึงได้ทุกเมื่อ ถ้ามึงเข้าใจแล้ว กูจะบอกความลับของเกมกาชาที่พวกกู research กันมาทั้งชีวิต และก็สมน้ำหน้าพวกที่ดมไม่จบด้วย อดของดีไปสัสเวลามึงเปิดกาชาแล้วอยากได้ตั๋วหน้าตู้ใช่ปะให้มึงออกไปที่ main menu กดปิดเกม เข้าแอป YouTube กด sub ช่องกู ท่องนะโมสามจบ แล้วมึงกลับไปเปิดกาชา มึงได้แน่นอน แต่ถ้ามึงไม่ได้ กูก็ไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยกาชาหูขอบคุณพวกมึงทุกคนมากๆด้วยที่อุตส่าห์ดมกันมาจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่น้อยก็น้อยมาก และถือเป็นการขอบคุณจริงๆจากหัวใจ กูจะร้องเพลงเบนเทนให้พวกมึงฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเนื้อก่อนไอ้เหี้ย แม่งร้องไงแล้วไอ้สัส เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด กับส่งพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน
เบนเทน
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 เธอได้เห็นก็คงใจเต้นก็คง
เขาแปลกใจ ที่เขาคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างกันนั้นแสนจะง่าย หน้าตาอะไรไม่สำคัญนั้นก็ทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน
เบนเทนเบนเบนเบนเทนเขามีพลังที่สุดยอด